ทุกคน จอนนี่วิ่งตาม วิ่งตามมา ข้างหลังอะเห็นไหม ในกระจกข้างอะ โอ้น่าสงสารจังเลย เขาขึ้นรถไม่เป็น คือเขาทานข้าวแล้วไง อืม อ่า ผมมีคนใจบุญ เหมือนกันละ มีคนใจบุญละ ทุกคนผมมาถึงมีคนใจบุญด้วย อีเห็นไม่ไผ่เอาไว้ให้มันเลยนะผมกำลังเอาพักคือมันฮะ
มันนั่นกะมันเขียว
ผมฮือมันหลายอย่างเลยมันกินนะ กล้วย ผมมี อ่าคนใจบุญ เอาแม่ใหญ่ไปไหนล่ะ ไอหมาตัวแก่ไปไหนล่ะ มันนอนในห้องน้ำนั่นแน่แล้วนะ นอนในห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปให้อีเห็นกัน มันมีแตง ทุกคนก็ เหมือนที่ผมบอกผมก็มาเจอคนใจบุญนะที่เอาอาหารมามาให้เหมือนกันแต่คือเขาจะไม่มาทุกวันไง คือนานๆเขามาทีแต่ก็ยังดี ที่มีเพื่อน ร่วมใจบุญนะทุกคนนะ ถึงไม่มาทุกวันเราก็อบอุ่นนะ ทุกคน ตอนนี้ผมมา มันมืดแล้วทุกคนนี่คือมันฤดูหนาวไง ฤดูหนาวแล้วเวลา ตอน อ่าหกโมงกว่าอีกนะแต่มืดแล้ว ลิลลี่ฉันมาแล้วลิลลี่ โอ้ลิลลี่ ลิลลี่ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมีอาหารใหม่มาให้เธอ แต่วันนี้มันมืดอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเคลียร์ให้นะว่าเอาอาหารเก่าออกอะนะ นะลิลลี่นะ สวัสดีค่ะคุณสวัสดีสวัสดีคุยกันก่อน เดี๋ยวผมเอาอาหารให้มันกันวันนี้ผมก็เอาอาหารโปรดมาให้มันผักกาดขาวที่มันชอบกินแล้วก็มีอ่าเขาเรียกแตง แตงอะไรทุกคน อ่าแตงยาวผมเรียกแตงร้านเออแตงร้านมาให้นาง นะลิลลี่ พอมันมืดแล้วมันจะออกมาแล้ว เดี๋ยวนะลิลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ผม ผมรอให้จังหวะเขาไปทางโน้นก่อน ตอนนี้นางกำลังกิน กินอ่า แตงร้านกับผักกาดขาว พอดีวันนี้มันมืดเลยทุกคนแล้วก็อีจานผมก็เข้าไปอยู่ในท่อนไม้เขาด้วยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหาวิธีหาวิธีเคลียร์ออก วันนี้มันมืดไง มันมืด เพราะว่ามันมืดเขาคือเขาจะออกมาข้างนอกเยอะไงก็เดี๋ยวผมกลัวอันตรายแล้วก็กลัวเขาตกใจด้วย เห็นไหม มันก็มีบางจานที่คนเข้าไปแล้วมันก็ หลุดเข้าไปข้างใน ลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่อร่อยไหม อ่ะนางกินผักกาดขาวโอ้อร่อยอร่อยเลย อืม อืมอาหารอุดมสมบูรณ์มากเลยนะลิลลี่ก็มีถั่วถั่วยังสดอยู่ทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเคลียร์ เคลียร์อ่าออก เพราะเมื่อกี้ผมเอากล้วยออกไปแล้ว นะลิลลี่ ลิลลี่ก้มหัวมันแมวนะลิลลี่ แหม กินไม่พูดไม่จาเลยนะ หืม ลิลลี่ อ้าวโอ้ ผมเพิ่งเปิดไฟเป็น เดี๋ยวกลัวเขาแสบตาลิลลี่ โอ้ดูให้ทุกคนดิโอ้โหขนเขาหน้า หืมขนเขาดิ อยากอุ้มมากเลยอ่ะ อยากอุ้มมากเลย หืม ลิลลี่ ลิลลี่ ยังไงลูกยังไงยังไง ยังไง หืมยังไงอะ ยังไงเป็นยังไงมั่งเนี่ยหืม เป็นยังไงมั่ง หืม อยากจับ <laughs> อยากจับไม่กล้าจับจับหางดิ เฮ้ยจับหางได้ แต่ดีนะ <laughs> จับหางเมื่อกี้กลัว <laughs> หางยาวมากเลย อ่ะลิลลี่ลิลลี่ฉันกลับเลยนะลิลลี่นะเพราะว่าทุกคนเหมือนที่ผมบอกอะ เวลาผมน้อยมากเลย ผมกลับก่อนแล้วทุกคน ฉันกลับก่อนนะลิลลี่ ลิลลี่ ฉันกลับก่อนนะ ลิลลี่เขา เขาคือเวลาเขามืดเขาก็จะอ่า เดินเล่น โอเคทุกคนผมกลับก่อนแล้วทุกคนเพราะว่าอ่า นั่นนั่นนั่นเขาเอานี่ไปละโอ้โหเอาแต่งร้านไปแหม เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะดูดิโอ้โหฟันมันนี่ อือหือดูฟันมันทุกคน อือหือ แล้วตรงปอกก็ไม่กินไปกินตรงมีเปียกเอ๊ะเปลือกปอกเปลือกไม่ยังไม่ปอกเปลือก คือผมปอกมาครึ่งหนึ่งนะทุกคนเห็นไหม อือหือ เห็นไหม ลิลลี่เขากินแตงแตงแตงร้าน ฉันไปแล้วนะลิลลี่ฉันไปก่อนนะ โอเคค่ะนะมันบอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขามองหน่อย ฉันไปก่อนนะฉันไปก่อนนะ ฉันไปก่อนนะลิลลี่ โอเคครับผมไปแล้วทุกคน อ้าวจอนนี่ จอนนี่เธอมาถึงแล้วเหรอ อืม มานี่จอนนี่ จอนนี่บอกพ่อ พ่อมามานี่จอนนี่ แล้วหนูจะไปนอนที่บ้านไหมเนี่ย นอนที่บ้านไหม ไปนอนที่บ้านไหม จอนนี่ตามผมมาทุกคนเมื่อกี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวจอนนี่ ก็ พี่ผู้ชายนั้นก็กลับแล้วโอ้ ไม่ได้สนทนาเขาเลย เขากลับแล้วมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่แล้ว เขามอเตอร์ไซค์ขึ้นมา คือแม่ใหญ่อะ ถ้ายังไม่ ไม่เลย อ่าสองทุ่มนะนางจะไม่มาตรงนี้ เพราะว่ามันมียุงไงนางไปหลบอยู่ตรงนั้นแน่ผมสันนิษฐานนะ เดี๋ยวผมลองไปตามหานางก่อน เอา อาหารไปให้นางด้วย วันนี้แม่ใหญ่กิน อ่า วันนี้แม่ใหญ่กินอาอาหาร อาหารเปียกที่พ่อกับแม่ส่งมาวันนี้ครับผมทุกคนก็ ผมเอาไปให้นางเลยดีกว่า อาหารเปียกละ ผมเอาไปให้ กับ แม่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่ในห้องโน้นแน่ผม ผมสันนิษฐานนะ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ โหแม่ใหญ่แม่ใหญ่ออกมาแม่ใหญ่ออกมาทานข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปเอาแม่ใหญ่ออกมาก่อนเอาทานข้าวก่อน ทานข้าวก่อน ทานข้าวก่อน แม่ใหญ่ยังไม่หิวก็ผมเอาอาหารเม็ดมาไว้ให้เขาด้วยเพราะว่าเขาจะได้ อ่ามันมีทั้งข้าวที่ พี่คนนึงเขามาให้อืมก็มีหลายกองเลย ก็เขาเดี๋ยวเขาหิวเขามาแม่ใหญ่อ่ะเขา เขาเวลาตอนช่วงค่ำเขาจะไม่ออกมาผมคิดว่าน่าจะมียุงอ่ะเขาก็เลยไปนอนในห้องน้ำตรงโน้นแล้วเดี๋ยวเหมือนที่ผมมาคืนเมื่อคืนเนี่ยเขาก็จะมา ช่วง สักสองทุ่มเนี่ยนางก็จะมานอนตรงนี้เดี๋ยวนางก็มากิน อีกทีหนึ่งเพราะว่าอาหารเปียกถ้าผมเทไว้เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวสอง สองนั้นก็จะมากินเมื่อกี้ผมเอาไปให้นาง นางแทสนาง น่าจะยังไม่หิวนางดมๆแล้วนางก็เข้าไปนอนต่อ เนาะเจนี่เรากลับลงไปเถอะเนาะเจนี่ เรากลับลงไปเถอะ อาหารเม็ดก็มีแม่ใหญ่สบายแม่ใหญ่ไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะไม่มีอะไรกิน นะ พี่คนนั้นเขาก็มามานี้เนาะก็พวกเธอ โอเคนะ โอเคนะ อาหารมีเยอะเลย พวกเธอกินเลย ผมก็เอาอาหารอ่าที่เป็นเส้นนี้ไว้ให้เขาด้วยดีกว่า เผื่อเขาจะได้กินกัน กินดูเอาลองกินดูลองกินดูอ่ะลองกินดูเอาลองกินดูอ๋อกิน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 เอาไว้ให้เยอะๆเลยจ้ะไปตรงนั้นด้วยอ่ะนะเดี๋ยวเขาก็กินกันทุกคนฮะอืมอร่อยนะอ่าแต่เจนนี่เขาไม่กินนอนอยู่ในถ้วยนั่นไปเอาในถ้วยนะนี่วางไว้ตรงนี้กว่าเผื่อคนใจบุญเขาแวะมาเขาก็เห็นอาหารมาเขาก็อ่าเผื่อจะหยิบป้อนให้นะเจนนี่กลับเถอะไปกลับเถอะกลับเถอะหรือเธอจะอยู่ข้างบนเจนนี่ดูแล้วไม่น่ากลับแน่เลยเขาขึ้นมาแล้วเขาก็โน่นนะโอเคครับผมกลับแล้วครับทุกคนทุกคนเจนนี่สงสัยไม่กลับวันนี้ อืมไม่เป็นไรเขาอยู่เป็นเพื่อนแม่นะแต่ผมก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะเขาเคยนอนแบบสบายไงนอนแบบไม่มียุงนะเดี๋ยวยังไงเขาค่อยลงไปก็ผมไม่อยากบังคับเขาโอเคครับผมกลับแล้วทุกคนตอนนี้กำลังเคลียร์สองสาวอยู่ไปแย่งกันนอนที่นอนอันนั้นหญิงหญิงใครจะมานอนตรงนี้แล้วทำไมแย่งกันเนี่ยตามไม่เข้าใจตามไม่เข้าใจแล้วเนี่ยที่นอนใหม่เนี่ยหญิงอันเนี้ยใหม่อันนี้สวยกว่าเนี่ยเนี่ยมีสตรอเบอรี่ด้วยเนี่ยเนี่ยของหญิงอ่ะหญิงใส่เสื้อจะได้เข้ากันลูกมานอนนี่หนูก็ง่วงเลยนะโนะใครมานอนที่นอนเนี้ยโนะก็ไม่พอใจดูสีหน้าดิต่างคนต่างไม่ยอมดูดิทุกคนเคยเห็นไหมเด็กๆคือสองสาวต่างคนต่างไม่ยอมฉันจะนอนที่นอนนี้ดูหน้าโนะดิ <laughs> ไม่ยอมหญิงก็หญิงก็ง่วงนะแต่ก็ไม่ยอมอืมสองสาวเนี่ยเอาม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 า อืม ตาไม่สบายนะตาจะนอนละ มานอนตรงนี้มานอนตรงนี้คนหนึ่ง มานอนตรงนี้ ตาไม่สบายนะมานอนตรงนี้หญิง ต้องอุ้มมาแล้วมานี่ มานอนตรงนี้หนูง่วงแล้วนะ ตาปลือๆแล้วคอไปนอนตรงนั้นก็นี้มานอนตรงนี้หญิงมานอนนี่มานอนนี่ลูกมานอนนี่ ต้องเสียศักดิ์ศรีมั่งมานอนนี่ลูกมานอนนี่ มานอนนี่ มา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 เดี๋ยวตาหอมมานอนนี่ลูก มานอนนี่นะหญิงมานี่อ่ะหญิงลุกมาหญิงลุกมา ลุกมาหญิง หญิงลุกมาเร็ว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 หญิงลุกมา มามามา ลุกมา อ่ะโนะก็ได้อ่ะโนะโนะมานอนตรงนี้โนะมานอนนี่เออโนะนอนนี่นอนลงนะเออนอนลงนอนลงไม่ต้องมีไม่มีเสียศักดิ์ศรีอะไรหรอกโนะนอนลงเออจ้ะ อืมโนะก็ต้องยอมพี่นะลูกนะเออนอนลงโอ้เก่งอ่ะโนะเก่งเก่งโอ้เก่งจริงๆเลย ปะเหลาะเก่งมากเลยเออพี่หญิงเขาไม่ยอม อืม เมื่อกี้เขาแย่งที่นอนกันโอเคนะนอนกันซะนะ อืมอืมง่วงก็นอนแล้วลูก ตาก็จะนอนแล้วตาก็ ปวดหัว อืมหญิงใหญ่ก็นอนแล้วโอเคนะฝันดีนะ Good night ครับ ตอนนี้ผมกำลังทำอาหารให้แม่ใหญ่ และไปฝากเด็กๆบนเขาแล้วก็ของจอนนี่ด้วย ก็จะเป็นอาหารเปียกที่แม่ผมส่งมาผมก็ผสมข้าว เพราะว่าถ้ากินเพียวๆมันจะเปลืองนะทุกคนเพราะนี่หุงข้าว แล้วผมก็ทำเด็กแต่ของเด็กต้องต้มครับผมเด็กต้องต้มต้องปรุงหลายอย่าง อืมส่วนคุณนาย คุณนายเขา ก็จะกินอาหารอีกแบบหนึ่ง โอเคผมเดี๋ยวผมจะเตรียมไปบนเขาแล้วพร้อมของลิลลี่ด้วย ลิลลี่มีมะม่วง มีอ่าสตรอเบอรี่ เดี๋ยวลองไปให้นางกินดูผมก็ตักให้จอนนี่และซอมเผื่อซอมจะกินนะจอนนี่ จอนนี่กินใช่ไหมเขาบอกโอ้พ่อผมยังง่วงอยู่เลยโอเคนอนไปก่อนก็ได้ แล้วคุณนายล่ะ แหมคุณนาย <laughs> ขอเชิดเลยนะไปไปนี่พ่อทำอาหารนี่ของไม่ใหญ่นะ หนูก็ลองมากินดิลงมาลงมา คุณนายลงมาคุณนายลงมาลงมา แหมเชิญเชิญจ้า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 คุณคุณหญิงเชิญโอ้เดินเบาๆนะระวังล้มนะคุณหญิง <laughs> คุณพ่อมาประชดหนูนะป่าป่านั่นน่ะเชิญจ้าเชิญกินเชิญกินจ้าเชิญเชิญเชิญอืมเชิญคุณไปอาบแดดแล้วก็กินอาหารเรียบร้อยนะนะเออไปคุยกับจอนนี่นู่นเดี๋ยวพ่อไปเตรียมอาหารให้ลิลลี่แล้วก็คุณแม่ใหญ่ก่อนแหมคุณนายหมั่นไส้ <laughs> คุณนายคุณนายซอมบี้ ทุกคน อันนี้ผมมาสายนิดนึงแม่ใหญ่ แม่ใหญ่มา แม่ใหญ่วิ่งมาแล้ว อ๋อคุณ อ๋ออาหารเขายังมีอยู่ทุกคนอาหารเม็ดก็มีอยู่ แม่ยายแม่ยายเอาคุณ คุณคุณเพิ่งมาเหรออืมยังไงแม่ยายแม่ใหญ่ใช่แม่ยายอืมคุณสวัสดีค่ะอ่าฉันมีอาหารอ่านี่นี่นี่ฉันใส่นี่แม่ใหญ่ ฉันตัก อืมอร่อยนะแม่ใหญ่ อร่อยอร่อย แม่ใหญ่กินเยอะๆนะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่กินเยอะๆกินเยอะๆแม่ใหญ่ ขอบคุณมากนะคุณ จ้ะจ้ะแม่ใหญ่อืมแม่ใหญ่ กินเลยแม่ใหญ่ จอนนี่อยู่ข้างล่างนะแม่ใหญ่เมื่อกี้ฉันไม่อยากให้ขึ้นมาไงแม่ใหญ่ ทุกคนแม่ใหญ่เขากินข้าวแล้วก็เป็นอาหารเปียกแล้วก็ผสมข้าว แม่ใหญ่อันนี้ขออันนี้คือของคุณปู่คุณย่าของซอมบี้นะ ท่านส่งไออาหารเปียกมาฉันก็เลยมาให้เธอขอบคุณมากค่ะคุณ ฝากขอบคุณคุณปู่คุณย่าด้วยนะ จ้ะคุณแม่ใหญ่อืม แม่ใหญ่เดี๋ยวฉันจะไปหาลิลลี่กันนะทุกคนผมมีถั่วกับมี แตงร้านมาให้เขาเขาชอบทานโอเคนะแม่ใหญ่ฉันไปหาลิลลี่ก่อน เอ้าจอนนี่จอนนี่ ทุกคนดูดิผมอุตส่าห์ปิดประตูไว้เขายังปีนน้ำตก ปีนน้ำตกขึ้นมาอ่ะจอนนี่ จอนนี่ จอนนี่หืม เขาอุตส่าห์ให้คือเห็นเขานอนไงเขานอนอยู่ตรงบันไดไงผมก็ไม่อยากให้เขาขึ้นมาผมก็เลย ตอนแรกเขาจะตามขึ้นมาผมก็เลยจับไปใส่ในบ้านแล้วก็ปิดประตูเขาก็ปีนรั้วขึ้นมา ตามผมมาเขารู้ว่า ได้ยินเสียงรถอ่ะ จอนนี่ โอเคไปหาลิลลี่ก่อน จอนจอนนี่ ตามตามเข้ามาทำไมอ่ะ แทนที่จะนอนอยู่บ้านสบายๆ อืม ฉันจะไปหาลิลลี่ก่อน แทนที่จะนอนอยู่บ้านสบายๆนะจอนนี่ ลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่ฉันมาแล้วลิลลี่ ลิลลี่ ฉันมาแล้วนะ นอนหลับนางนอนหลับฉันมีนี่มาให้โอเคเดี๋ยวฉันกำลังนี้ มาเหรอ เอ้าคุณคุณมาหาลิลลี่เลยใช่แม่ใหญ่กับจอนนี่ตามมา ลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่กำลังทานถั่วกับแตงร้าน ลิลลี่บอกขอบคุณมากค่ะคุณแม่ใหญ่ โอ้คุณ ฉันขอบคุณคุณมากนะ คุณเป็นห่วงฉันแล้วก็เป็นห่วงลิลลี่ด้วย อืมจับแม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่มาขอบคุณผม แม่ใหญ่แล้วแม่ใหญ่ทำไมไม่ไปกินข้าวอ่ะ จอนนี่ ดูดิ จอนนี่ จอนนี่เขาตามขึ้นมากับมันนะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ทำไมลูกแม่ใหญ่ทำไม ฉันมาได้แป๊บเดียวนะแม่ใหญ่ คือฉันต้องไปดูแลเด็กๆอีกนะ เพราะว่าช่างเขาทำที่บ้านนะว่าเด็กๆเขาจะกวนไง ดูลิลลี่ ลิลลี่กินถั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันกวาดนี่หน่อยหนึ่ง ให้เขากวาดนี่ก่อน กวาดนี่ก่อนแม่ใหญ่ ลิลลี่ เดี๋ยวฉันจะลงไปแล้วนะลิลลี่นะ อืม ทุกคนดูลิลลี่ดิ ลิลลี่เขาขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะคุณ จ้ะลิลลี่ เดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะมาใหม่นะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะเอามะม่วงมาให้ ที่เธอชอบอะ แต่นี่เขาก็ชอบกินทุกคน กินถั่วแล้วก็กิน อ่า แตงร้าน นะ ลิลลี่ฉันไปก่อนนะลิลลี่นะ ขอบคุณคุณมากนะคะ อืม ดูลิลลี่ดิ ดูทำหน้าดิ ลิลลี่ ทุกคน ดู ดูสองแม่ลูกเนี่ย โอ้ เจนนี่ อืม แม่ใหญ่ เจนนี่กับแม่ใหญ่ดูดิ โอ้โห ดูมันนอนเฝ้าผมดูดิ อืม สงสาร สงสารแม่ใหญ่อะ แม่ใหญ่แกอยู่คนเดียว อืม เจนนี่ เจนนี่ ลูกจะมานอนข้างบนใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวพ่อจะลงไปเลยนะ เดี๋ยวพ่อจะลงไปเลยนะ แม่ใหญ่ ลิลลี่ ฉันลงไปก่อนนะลิลลี่ <laughs> นี่ฉันลงไปก่อนนะ นะลิลลี่นะ นะ แหมดูเขาแหมมีการทำความสะอาดมือเขารักสะอาดเหมือนกันเนี่ยทำความสะอาดมือ แหมเหมือนหมาเลยนะสายหมัด หืม ลิลลี่ แหน แหนดูดิน่ารักมากทุกคน ลิลลี่ ลิลลี่ แหมยิงนะเธอเนี่ย ลิลลี่ฉันเรียกอะ ลิลลี่ ลิลลี่ แหมดูเขาทำทำ สายหมัด ฝนเล็บเหมือนนาโนะเลยอ่ะเขาชอบฝนเล็บกันอ่ะหืม ดูเล็บเขาดิโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเล็บอ่ะ อืม ลิลลี่ฉันไปแล้วนะ ฉันไปก่อนนะลิลลี่ นะฉันไปก่อนนะ ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอใหม่นะคะได้ได้ได้เดี๋ยวตอนเย็นฉันมาใหม่นะลิลลี่โอเคครับทุกคน ลิลลี่เขาทำความฉันไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ฉันไปแล้วนะ อืมโอเคทุกคนผมไปแล้ว จอนนี่ พ่อจะกลับแล้ว แม่ใหญ่ฉันจะกลับแล้วนะไป ตามฉันมาไหมเนี่ย กลับแล้วนะ จะกลับแล้วนะ อ้าวมีทั้งแม่ใหญ่ทั้ง แม่ใหญ่ทั้งจอนนี่ สองแม่ลูก สองแม่ลูก ฉันจะกลับแล้วนะ แม่ใหญ่ จอนนี่ แม่ใหญ่ฉันจะกลับแล้วนะ กินข้าวกันซะ เอากินข้าวแล้วก็นอนกัน นะ อืม อ่ะเดี๋ยวเอามาไว้ตรงร่มเนี่ย มันจะได้ไม่แดดเนี่ยเนี่ย ไว้ตรงนี้เอามากินตรงนี้เออ มากินตรงนี้เออนี่นะอืม กินตรงนี้ แม่ใหญ่ฉันกลับก่อนนะแม่ใหญ่นะฉันกลับก่อนนะ อืมขอบคุณคุณมากค่ะอืมขอบคุณ แม่ใหญ่เขาก็ เนี่ยจอนจอนนี่ เดี๋ยวพ่อจะกลับแล้ว อืมแม่ใหญ่ไหมแม่ใหญ่จอนนี่ จอนนี่มานี่ดิแม่จะสอนอะไร หนูต้องอยู่บ้านเขาดีๆนะอืม ดูดิแม่ใหญ่ จอน ไม่เอานะอย่าฉี่นะ ไม่เอา ไม่เอาอย่าฉี่ไป สองแม่ลูกนี่โอเคโอเค จ้ะ โอเคนะ ฉันมาสอนจอนนี่จอนนี่ เธออยู่กับแม่ก่อนนะ อืมเธออยู่กับแม่ก่อนนะจอนนี่นะเป็นเพื่อนแม่นะ พ่อจะกลับแล้วนะ นะแม่ใหญ่ฉันกลับแล้วนะแม่ใหญ่นะโอเคนะบ๊ายบายนะแม่ใหญ่นะบ๊ายบายนะจ้ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวตอนเย็นฉันมาใหม่นะเดี๋ยวฉันไปทำงานบ้านฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะโอเคนะแม่ใหญ่นะขอบคุณคุณมากนะคะขอบคุณมากมากเลยอืมจ้ะแม่ใหญ่อืมแม่ใหญ่ดูแลตัวเองด้วยนะนะข้าวก็ไม่กินนะ น้ำกินขนม มาจอนนี่เดี๋ยวพ่อลงไปแล้วนะลูกนะพ่อลงไปเลยนะอันนี้นะ โอเค ขอบคุณคุณอีกครั้งนะจ้าจ้าแม่ใหญ่จ้าแม่ใหญ่โอเคนะแม่ใหญ่ฉันกลับก่อนแม่ใหญ่บ๊ายบาย เขาก็รู้นะแม่ใหญ่กับเจนนี่เห็นไหม ก็ผมบอกผมกลับแล้วเขาก็เดินไป ล่มไปหาที่พักที่นอนเขาหรือเปล่า อืม แต่เจนนี่ก็มองรถผมอยู่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะ ตามลงไปไหม อืม ก็โอเคผมค่อยๆขับไปดีกว่าเพราะว่า เห็นไหมแม่ใหญ่ไปโน่นละ โอเค กลับแล้วครับผมไปเคลียร์เด็กต่อ ทุกคน จอนนี่วิ่งตามมา อืมน่าสงสารนะ เนี่ยเขาวิ่งตามมาเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็คือปัญหาที่มัน คือมันมีรายละเอียดเนี่ยบางที เราจะทำอะไรโดย มันก็จะไม่ค่อยสะดวก บางทีเราไม่อยากให้จอนนี่มาใช่ไหมแต่ถ้า คือเขาก็ปีนออกมาทุกคน อืมเขาวิ่งตามผมมาแล้ว